สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะไปตั้งแคมป์กันอีกแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่เส้นอ่าเลียบเมืองนะครับ ก็รถค่อนข้างโล่งมากเลยนะครับ เราจะไปกันที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนะครับ ครั้งนี้นี่ก็คืออ่ามันอาจจะใกล้ตัวกรุงเทพ สุดๆเลยแหละ ใกล้ตัวกรุงเทพมาก เพราะว่ามันอยู่แค่ในตัวเมืองสระบุรีแค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เหลืออีกประมาณสัก อ่าห้ากิโลนะครับ ตั้งแต่เราเข้าบายพาสมาเนาะ ข้างบนผมนี่มันก็จะเป็นอ่าทางมอเตอร์เวย์ใหม่อ่ะ ก็เลยมาเร็ว นิดนึงนะครับ ก็ยังไงก็ติดตามกันแล้วกันครับ ใกล้จะถึงแล้วครับ ตอนนี้ อ่าก็ขับรถเรื่อยๆนะครับ รถก็ค่อนข้างโล่งมากนะครับ โล่งเลยนะครับ กับเส้นทางบายพาสใหม่อันนี้นะฮะ โล่งโล่งจริงๆครับผม ส่วนภายในน้ำตกสามหลั่นเนี้ยจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกัน เห็นเขาว่าที่นี่ค่อนข้างที่จะปราบเซียนเหมือนกันนะ เพราะว่า เห็นเขาบอกว่ามัน อ่าพื้นเนี่ยมันค่อนข้างแข็งนะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะตอกสมอบกได้ลึกแค่ไหนหรืออะไรยังไงแล้วกัน แล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ย ผมจะพาไปดูน้ำตกสามหลั่นนะครับ ซึ่งมันเป็นเส้นทางธรรมชาติที่เขาว่าเดินกันเข้าไปไม่ลึกนะ เดินเข้าไปไม่ลึกมาก แล้วก็อาจจะไม่ไม่ได้เหนื่อยมากนะครับสำหรับสรีระร่างกายผมนะครับ ตอนนี้ก็ถึงแยกที่ผมจะต้อง
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่พระบุดดาชายเอิด
เลี้ยว เลี้ยวแล้วนะครับ อีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็ ติดตามกันแล้วกันจ้า
เลี้ยวขวาเข้าสู่พระบุดดาชายเอิด ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตรงทางเข้าอุทยานนะครับผม เราก็จะเดินไป จ่ายค่าเข้าอุทยานกันตรงนู้นนะครับ ก็ตามธรรมเนียมนั่นแหละ มาถึงเราก็ต้องจ่ายค่าเข้าอุทยานใช่ไหมแต่ว่าอย่างว่าแล้วเนาะ การเข้าอุทยานเนี่ยมัน มันไม่ได้แพงมาก เราก็ ช่วยบำรุงสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ให้กับเจ้าหน้าที่เขาแล้วก็เพื่อที่จะพัฒนาพื้นที่นะครับพอพัฒนาพื้นที่เนี่ยมันก็ สิ่งต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะดีขึ้นนะครับ การมาเที่ยวแคมป์อุทยานเนี่ยผมก็ว่ามองว่ามันเป็น อะไรที่ ช่วยเหลือท้องที่ด้วยนะครับ ช่วยเหลือท้องถิ่น ช่วยเหลือท้องที่ด้วยนะครับ ก็ยังไงอย่าลืมมาเที่ยวอุทยานกันเยอะๆนะครับ ส่วนอัตราค่าเข้าเนี่ยส่วนใหญ่อุทยานก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับ เหมือนกันหมดนะครับ ก็ผู้ใหญ่ ยี่สิบ บาทนะครับ เด็ก สิบ บาทนะครับ แล้วก็มีรถจักรยานรถนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้เลยครับ อันนี้ผมก็ได้จ่ายไปแล้วเนาะ จ่ายไปตอนเข้าแล้ว เพราะผมก็ได้ ตั๋วค่าเข้า อุทยาน มาแล้วนะจ๊ะ พอเราจ่ายค่าผ่านทางมาแล้วนะครับ เราก็มาถึงที่ทำการอุทยานนะจ๊ะ เราก็ ที่ที่เรามาที่เนี่ยไม่ได้อะไรหรอก <laughs> เราจะเอาสมุดมาแต้ม นะครับ เพราะที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นเขตอุทยานตรงนี้เราก็มาอยู่กันที่อ่าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะจ๊ะกับการแต้มสมุดเราก็ได้ checkpoint อีกหนึ่งที่ ตอนนี้เขาบอกว่าตรงนี้มันเป็นที่ทำการใช่ไหมแต่ว่าเราต้องไปลงทะเบียนอ่า ที่พักเนี่ยการกางเต็นท์เนี่ยตรงสวัสดิการ ซึ่งมันอยู่ตรงหน้าที่กางเต็นท์เลยนะ คือตรงนี้เข้าไปได้นะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ย ก็จะเป็นน้ำตก นะครับเขาว่าเดินไปแค่สามร้อยเมตรเอง แต่ว่าตอนนี้ผมมาก็บ่ายสามครึ่งนะ ผมว่าผมจะไปจัดแจงเตรียมเตรียมกางเต็นท์อะไรให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วกัน แล้วก็ถ้าเวลาเหลือหรือว่ามันไม่มืดมากเนี่ย ผมอาจจะเดินเข้าไปหรือไม่งั้นก็คงต้องเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผม ครับตอนนี้ก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ ตอนแรกกับผมคิดว่ามันจะร้อนนะ เพราะว่าตอนที่ผมกางเต็นท์กาง tarp อะไรเงี้ย แดดมันค่อนข้าง แดดมันก็ค่อนข้างแรงแหละ แต่ก็คิดว่ามันน่าจะร้อนกว่ามันคืน พอตอนนี้ตกเย็นตอนนี้ประมาณเกือบหกโมงนะครับ อากาศหนาวแล้ว เริ่มหนาวแล้ว ผมก็เลย ยังคิดอยู่ว่าวันนี้น่าจะ น่าจะหนาวแหละ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ กับ กางเต็นท์ก็อย่างที่เคยรีวิวไปกับตัว Naturehike นะครับ แล้วก็ tarp ก็จะเป็นของผมตัวนี้ก็จะเป็น อ่า Coleman Dark Room นะครับ กันแสงนู่นนี่นั่นนะ ภายในเต็นท์ก็ประมาณนี้ครับ มาคนเดียวผมก็ขี้เกียจขนเยอะแต่ต่อ แต่ขนาดไม่ขนเยอะก็ยัง <laughs> เยอะขนาดนี้เลยนะ เอาเข้าจริงๆ ก็ เดี๋ยววันนี้ก็อาจจะทำอะไร พิเศษพิเศษนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวก็ สักพักหนึ่งอาจจะทำอะไรกิน แต่ก็อุปกรณ์เต็นท์ก็มีประมาณนี้แล้วกันครับ เออ ผมยังผมไม่แน่ใจว่าผมเคยพาไปดูเข้าไปในเต็นท์หรือเปล่านะ กับ กับตอนที่ผม อ่า เป่าลม เป่าลมเตียงแล้วอะ นี่เป็นเตียงที่เป่าลมเรียบร้อยแล้วนะฮะ ที่ผมเคยบอกไปว่า มัน มันดีมากนะ มันดีจริงๆสำหรับ คนที่แบบ ปวดหลังหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าพา อ่า ผู้ใหญ่มาอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้สามารถที่จะลุก เดินสะดวก แล้วก็ลงมาจากเตียงได้ง่ายๆอะไรเงี้ย ดีกว่าการปูกับพื้นที่แบบ อ่า คนเฒ่าคนแก่หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะลุกยาก อย่างนี้ก็อาจจะง่ายหน่อยนะครับ ก็แต่พอดีว่าครั้งนี้ผมมาคนเดียวมันก็เลยจะเหนื่อยนิดนึง เพราะว่า ขนประมาณสามรอบอะผมใช้ไอ้คันเนี้ย ขนอะ ประมาณสามรอบ กว่าจะหมดนะครับ แต่ถ้า ถ้าเอาป่ามาด้วยนี่ผมว่าน่าจะขนไม่ต่ำกว่าไม่ต่ำกว่าหกเจ็ดรอบแน่นอนว่าของป่าเยอะมาก ไอเราว่าเราของเราเยอะแล้วนะ แต่ของป่านี่ จุกจิกจริงๆจุกจิกสุดๆ ไม่รู้บางของบางอย่างไม่จำเป็นก็เอามาไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมว่าที่เนี่ยเขาพัฒนาไปเยอะมากเลยนะ ตั้งแต่ช่วงที่ ผมมาเมื่อช่วง หลายปีก่อนนะ คือคือจริงๆแล้วอ่ะผมไม่เคยมากางเต็นท์ที่นี่หรอกครั้งนี้เป็นครั้งแรกแต่ว่า รุ่นก่อนที่ผมเคยมานะ คืออ่ามันมันมันไม่ได้พัฒนาอะไรเยอะขนาดเนี้ย คือห้องนงห้องน้ำอะไรก็ดีมากเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาไปดูห้องน้ำนะครับ ว่าห้องน้ำเป็นยังไง แล้วก็การปรับปรุงทัศนียภาพหรือว่าลานกลางเต็นท์เนี่ยก็ค่อนข้างออกมาได้ดีมากๆเลยนะ ผมว่าโอเคนะ กับลานกลางเต็นท์อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามลั่นนะ ผมว่า work มากนะ ยังยังไงก็อย่าลืมอุทยานนะครับ ท่องเที่ยวอุทยานแล้วก็ อย่าลืมเงินสนับสนุนให้ให้เขาไปเถอะครับเอาจริงๆ ค่าเข้าอุทยานยี่สิบบาทค่ารถสามสิบแล้วก็ค่ากางเต็นท์อีกสามสิบบาทนะครับเพื่อบำรุงนะครับทัศนียภาพให้เรา มีสถานที่สวยๆแบบนี้นะครับเนี่ยว้าว แล้วก็ชิงช้าที่ผมนั่งอยู่นี่มันก็ เพิ่งมาด้วยเอาจริงๆเพิ่งมาเพิ่งมี นะครับ ผมก็เพิ่งได้เล่นเนี่ยแหละ ดีจัง ไม่มีคนไขว้ให้อ่ะ นี้เราอาจจะมีต้มยำไก่ป่า ถ้าใครสนใจบ้างต้มยำไก่ป่าไก่ป่า สวยอยู่เหมือนกันนะข้างหลังผมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเป็นสะพานที่ที่ผมถ่ายให้ดูตอนที่ผมเดินมามันจะเป็นสะพานคือมันจะเป็นเลนสำหรับอ่าให้กับจักรยานนะครับสำหรับคนที่จะมาปั่นจักรยานเล่นนะครับผมว่าสวยอยู่ ตอนแรกๆอ่ะจะมีการกางเต็นท์ที่ริมอ่ามันตรงนี้มันจะเป็นถนนนะถนนทางขึ้นมาจาก ข้างล่างนะปกติเขาจะมีการกางเต็นท์กันเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้กางแล้วนะเขาเขาเขางด การกางแล้วเพราะว่า เหมือนกับว่ามันเป็นที่ของกรมทาง นะครับแล้วก็ตอนนี้เขาก็เลยให้มากางที่เป็นลานกางเต็นท์แหละ อย่างเดียวเลยเท่านั้นนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ทำกับข้าวอยู่นะ กำลัง ย่างกุ้ง แต่ว่าเป็นกุ้งที่แบบ เราไม่มีตะแกรงอะ ดีย่างกับแก๊สอย่างนี้เลย เอาซื่อๆอย่างนี้เลย ก็ไม่รู้ว่าจะได้กินดีหรือเปล่านะ กับการย่างแบบนี้นะ ผมก็จะลองดูแล้วกันสุดความสามารถ ก็ไม่รู้ว่ามันจะได้กินดีหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละ แล้วก็ถ้ามันถ้ามันไม่สุกยังไงเดี๋ยวผมมี burner อีกทีหนึ่งเดี๋ยวก็อาจจะเอา burner เป่าข้างบนนิดนึงอะไรอย่างนี้นะ <sighs> ลองดูลองดู นี่ ย่างแล้วไม่รอดครับ ยังไงก็ต้องเอา burner มาช่วยอยู่ดี แล้วก็สุกแล้วแหละ คือจริงๆมันก็สุกแล้วแหละ ก็ทานได้แล้ว อ่า จอด นี่ผมกะว่าเอาเอา burner มาเพราะว่าแบบนี้โดยเฉพาะเลยนะ เพราะว่าคิดว่า มันน่าจะย่างไม่สุกหรอก เพราะมันเป็นกุ้งแบบมาไง ถ้ากุ้งแบบนั้นคือมันกลับด้านไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ กลับด้านไม่ได้ก็ต้องอย่างนี้แหละ นี่ บอกเลยว่ากลิ่นแม่งเตะมาก กลิ่นเตะจมูกมาก มันกุ้งจ้า มันกุ้งนะจ๊ะ อืม สุดๆ สุดยอด ต่อไปก็จะเป็นการย่างเนื้อนะครับ เนื้อนี้ผมก็ซื้อมาจากร้าน ร้านขายส่งร้านหนึ่ง ซึ่ง บอกตามตรงว่าผมซื้อมาถูกนะ ก็คือแพ็คเนี้ยร้อยเดียว ไม่ใช่ดิ เก้าสิบห้าบาท เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นเนื้อ มันเป็นเศษเนื้อที่เขา อ่า แล่ แล่สเต็กมาเป็นท่อนๆใช่ไหม แล้วก็อันเนี้ยมันก็เป็นเศษเนื้อที่เขาเหลือตัดมา มันก็เลยราคาถูก แต่มันก็คือเป็นเนื้อคุณภาพอย่างหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ อ่า กินของดีในราคาประหยัดนะครับ ก็อันนี้ก็คือจะทำการ อ่า ย่าง ย่างหรือเปล่า ย่างหรือเปล่า ไม่รู้อ่ะ มันใช้ไอเนี่ย อ่า เป็นกระทะหินนะครับ กระทะหิน ผมอยากลองมานานแล้วว่าการย่างเนื้อด้วยกระทะหินเนี่ย รสชาติเนี่ย เขาว่ามันจะเป็นยังไง มันก็คงเหมือนกันแหละนะ ในความคิดผมก็คงเหมือนกันแหละ แต่ว่า ได้ความ ได้ความแปลกใหม่ เอางี้ดีกว่าเนาะ มันก็คงได้ความแปลกใหม่อะไรอย่างเงี้ย แต่เห็นเขาว่ามัน มัน รสชาติมันจะดีขึ้น เพราะว่ามันเป็นหินที่มาจากธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะ ก็ เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าความแตกต่างมันมีไหมนะครับ หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มนะครับ อากาศนี้เย็นเลยนะ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศานะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง องศาเนี่ยแหละ เพราะว่าผม ดูอยู่เนี่ย แบบหนาวนะ เปิดแอร์แบบ แรงๆเลยอะ เปิดแอร์แบบได้แบบ feel feel เปิดแอร์แรงอะ หนาวเลย นี่คือเป็นที่ที่ใกล้กรุงเทพที่สุดแล้วนะ เป็นอุทยานแห่งชาติที่ใกล้กรุงเทพที่สุดแล้วนะ อันนี้นี่คือผมว่า ภายในเดือนเนี้ย ยัง ยัง ยังพอได้อยู่นะ ภายใน เดือนมกราต้นกุมภาอะไรอย่างเงี้ย ยังได้อยู่เพราะว่า อ่า ธรรมชาติที่นี่ก็แวดล้อมไปด้วยป่าหมดเลยนะ มันก็เลยน่าจะ น่าจะ ทำให้มัน หนาวได้ไปถึง อ่า กลางกุมภาเลย ยังไงก็ อยากดื่มด่ำธรรมชาติวิวสวยๆ เมื่อตอนกลางวันผมก็ถ่ายให้ดูแล้วเนาะว่าวิวสวยมากที่นี่นะครับ มีหลายมุมมองอะไรอย่างนี้ แล้วก็ยังไงถ้ามีโอกาสเนี่ย ถ้าเป็นไปได้พรุ่งนี้อาจจะ อ่า เข้าไปดูน้ำตกกันละกันจ้า ตอนนี้ก็จะเข้านอนแล้วนะครับผม พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ตอนนี้ขอนอนก่อนจ้า อากาศหนาวมากๆเลยก่อนผมเข้ามานะ ยี่สิบ องศานะ ไม่ใช่เรื่องเล่น ไม่ใช่เรื่องเล่น โอเคครับ นอนก่อนจ้า สุดยอดแห่งการนอนหลับ นอนตั้งแต่ประมาณแบบกี่ทุ่มอะ สามทุ่มได้มั้ง นอนไปประมาณ สามทุ่มสี่ทุ่มอะไรประมาณนี้แหละ โห แล้วตื่น ตื่นมาตอนนี้นะ เก้าโมง ผมตื่นหลับยาวมาก บอกเลยหลับยาวมาก อากาศดีมาก แล้วมันก็เงียบสงบมากเลยนะ ถ้าสมมติว่า ตอนประมาณตีสี่เนี่ยนะ ตีสี่ตีห้าเนี่ย ถ้าไก่มันไม่ขันมาปลุกแล้วก่อนเนี่ย ผมคงไม่ตื่นมากลางดึกแน่นอน กลายเป็นว่าที่นี่มันมีไก่แจ้เดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมอยู่แถวเนี้ยนะ มันก็มาปลุกผมไม่ตื่นอยู่ช่วงหนึ่งนะ แต่ก็ ไม่เป็นไร แต่ก็หลับยาวอยู่แหละ สบายใจ ต่อไปก็เดี๋ยวจะต้มกาแฟกินนะครับ ยังคิดอยู่ว่าจะใช้วิธีไหนอยู่เนี่ย ยังนั่งคิดอยู่ มึงใช่ไหมเนี่ยฮะ ที่ปลุกกูตอนตีสี่เนี่ยฮะ มึงวะเนี่ย สรุปก็ต้องมาดริปกาแฟจ้า เอาแบบง่ายๆอย่างนี้แล้วกัน เพราะว่าผมก็ไม่ได้กินกาแฟดริปมาค่อนข้างนานละ ก็อยากจะลอง กินกาแฟดริปดู ตอนนี้กำลังหาผ้าอยู่ โอเค อุณหภูมิก็ตามที่ผมต้องการนะครับ ประมาณ เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม องศานะ ก็อยากจะดริปนะครับ ส่วนปริมาณที่ผมต้องการก็คือ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ผมใช้กาแฟ ประมาณ สิบหก กรัมจ้า ค่อยๆรินเข้าไป มีปัญหาสุขภาพหรือเปล่า เพราะว่าเอาเข้าจริงๆแล้วตัวผมเป็น panic นะ เป็น panic attack นะครับ ห้ามงกกินคาเฟอีนเหมือนกันนะ แต่ก็ ลองดูแล้วกัน เพราะว่าประมาณปริมาณกาแฟ สิบหก กรัมก็ได้อยู่แหละ นะฮะ ได้แล้วครับผมกับกาแฟ ดริปนะครับ เราก็ ไม่มีอะไรมาก ดื่มเลย ก็ตามที่ผมต้องการเป๊ะๆนะ ลมแรง ลมแรงมาก ลมแรงแล้วแบบ พาให้แบบรู้สึกชุ่มฉ่ำอยากนอนต่อ <laughs> อยากนอนต่อ ยอด ไม่ได้กินกาแฟดริปแบบ เต็มๆแบบนี้มานานมากแล้วนะ เพราะปกติก็ ชงช็อตอย่างเดียวนะครับ พอได้มากินกาแฟดริปแล้ว โอ้โห คิดถึงเหมือนกันนะเนี่ย แล้วตอนนี้ผมก็เก็บเต็นท์แล้วนะครับ ก็ตอนนี้นั่งพักอยู่ลมแรงมาก พอลมแรงปุ๊บเนี่ยแม่งเป็นอุปสรรคกับการเก็บเต็นท์สุดๆ ซึ่งมันทำให้ผมเนี่ยเก็บเต็นท์ยากพับเต็นท์ยาก มันก็เลยค่อนข้างที่จะกินเวลานานนะครับ ตอนนี้ก็เหลือชุดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จบครั้งนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเดิน อ่า เดินดูน้ำตกสามหลั่นกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีน้ำหรือเปล่า เห็นเจ้าหน้าที่เขาพูดมาแว่วๆว่ามันอาจจะไม่มีน้ำนะ แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้ามันไม่มีน้ำก็เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางธรรมชาติกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็เก็บหมดแล้วนะครับผมกับการ กางพื้นที่พื้นกลางเต็นท์ เอ้ย กับพื้นที่กางเต็นท์ตรงนี้นะครับ เก็บหมดแล้วเหลือเพียงแค่การขนย้ายตรงนี้อีกแค่ครั้งเดียวเราก็ จะไปดู น้ำตกกัน เหนื่อยเหมือนกันนะ เอาเข้าจริงๆการกางเต็นท์คนเดียวกับอุปกรณ์กับอุปกรณ์ที่มันค่อนข้างจะเยอะขนาดเนี้ย ผมก็เหนื่อยนะ ตอนนี้ยังคิดอยู่ว่าถ้ากางเต็นท์ครั้งต่อไปเนี่ยคงอาจจะต้องตัดอะไรบางอย่างออกแล้วก็ เหนื่อยจัง ตอนนี้เรากำลังจะเดินไป น้ำตกสามหลั่นนะครับ ไอ้เส้นทางข้างหลังนั่นเนี่ย คือตอนแรกเนี่ยเขาสามารถเอารถเข้ามาได้นะ แต่พอหลังๆเนี่ย เขาไม่อนุญาตให้เอารถเข้ามาตรง ก่อน จะถึงทางเดินที่จะเข้าไปน้ำตกนะครับ ก็เลยต้อง เดินเข้ามาอีกประมาณ ร้อยเมตรนะครับ กว่าจะถึงทางเข้า น้ำตกตรงนี้ปกติเนี่ยมันจะจอดรถตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถของเจ้าหน้าที่เขานะครับ แต่ถ้าเป็น นักท่องเที่ยวเนี่ยไม่สามารถนำเข้าได้นะจ๊ะ นี่ใครเคยเห็นลูกไอ้นี่มั่งปะผมไม่รู้ว่ามันเรียกต้นอะไรนะ แต่ว่า ผมเคยเล่นนะ ตอนเด็กมากๆแล้ว คือไอ้เนี่ย มันจะเป็นแบบเป็นลูกกังหันน่ะ เวลามันร่วงมาจากต้นน่ะ มันจะหมุนปุ๊บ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 เป็นเฮลิคอปเตอร์เลยนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันจะบินหรือเปล่า ผมจะลองโยนดูแล้วกันนะ มันไม่บินน่ะ มันต้องรอแห้งกว่านี้ ที่ผมเคยเล่นน่ะมันแห้งกว่านี้ ที่นี่ก็มีนะต้นเบ้อเร่อเลย นี่จ้าถึงทางเข้าแล้วเดินเข้าไปอีกประมาณสามร้อยเมตรเนาะ แต่ก็ <coughs> ผมเคยเดินมาแล้วแหละ ครั้ง ครั้งสองครั้งเนี่ยแหละ ผมจำไม่ได้นะ ก็ไม่ได้เข้าไปลึกมาก แล้วก็ทางเดินก็ ไม่ได้ยากลำบากมาก แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงยังไง ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ ทางที่เดินมานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทาง ทางเรียบเนี่ยแหละ แต่ว่า หินมันค่อนข้างเยอะนะครับ หินจะ กระโดดกระเด้ง กระดองกระแดงอยู่พอสมควรเลย มันก็ทำให้เราต้องระแวง ขาพลิก เป็นช่วงๆนะครับผม เรา <coughs> อาจจะมาผิดหน้ากันไป สัก สักหลายเดือนเลยแหละ ก็คือ จริงๆผมว่ามันสวยมากเลยนะ อันนี้มันเป็นชั้นที่สองที่ผมขึ้นมานะ ตอนแรกที่ผมถ่ายให้ดูมันเป็น ชั้นแรก อันนี้คือชั้นที่สอง ผมว่าถ้ามันเต็มฟอร์เนี่ย มันน่าจะสวยมากเลยนะ ก็ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็ แช่ได้นะ น้ำก็โอเคอยู่แหละ แต่ว่าถ้าเล่นก็เล่นได้แหละ ผมว่ามันไม่ใช่โคลนนะ ที่สีเป็นอย่างนี้มันสะท้อนแสงแดดมาอีกทีนะ โดยตัวมันแล้วนี่ ก็มองเห็นพื้นอยู่นะ มองเห็นพื้นอยู่ ถึงแม้น้ำตกมันจะแห้งนะ แต่เราก็มี อ่า ทัศนียภาพของการเดินป่าเข้ามาแทนนะ ผมว่ามันก็ได้อยู่แหละ เพราะว่ามันก็ได้ สูดอากาศชื้นๆ อากาศเย็นๆ อะไรอย่างนี้เนาะ มันก็ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็ไม่ค่อยเหนื่อยนะ เพราะว่ามันเป็นทางที่แบบเรียบมาก แล้วก็ อ่า ลมพัดตลอด ทำให้แบบ ไม่ได้รู้สึกร้อนอะไรมากมาย เดินเข้ามาดูได้ครับ เทปนี้นะครับ ก็อำลากันไปพร้อมกับ น้ำตก สามหลั่นแล้วกันนะครับ ก็ ยังไงก็ขอบคุณที่เสียเวลาในการรับชมนะครับผม